คิดจะทำอะไร
เร็วเข้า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 
ขอแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
พวกเขากำลังเช็ครถฟิเนลค่ะ
บ้าเอ้ย
คุณจะไปส่งที่ไหน
แอล เอ ได้เวลานรกแตก
นี่คือเจ้าหน้าที่พิเศษเนธานไบลท์ผมจะรายงานรถที่ต้องสงสัย พยายามข้ามชายแดนติฮัวน่าผมกำลังดูภาพจากดาวเทียมรถทะเบียน Foxtrot Delta X-ray ห้าสี่สอง
นี่ เอฟ บี ไอ หยุด เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ คุณชื่ออะไร ชื่ออะไรแดเนียลเหรอ
เออ
ไปเร็วไปช่วยพวกเขาหน่อย
ช่วยใคร
ความมั่นคงแห่งชาติไงควายไปเร็วไปไป
โอเคได้ได้
ให้ตายเหรอพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ย เอฟ บี ไอ ผมเป็น เอฟ บี ไอ เฮ้ยเฮ้ยให้ผมเข้าไป เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ นี่ฟังผมนะขอบคุณใช่คนอเมริกันคนอเมริกัน เอฟ บี ไอ เห็นนี่ไหมนี่ตราเห็นนี่ไหมเห็นนะผมคุมต่อเอง เอฟ บี ไอ ถอยออกไปถอยออกไปเร็วเข้าออกไปสิถอยไปถอยออกไปถอยออกไปถอยออกไปบอยถอยออกไปไงถอยออกไปสิวางปืนลง